ประชาชนในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกของยุโรปก็ยังคงเผชิญกับวิกฤตภัยหนาวอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดอุณหภูมิเฉลี่ยลดลงต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียส ส่งผลให้หลายพื้นที่ในยุโรปโดยเฉพาะในเซอร์เบีย ยูเครน และก็โปแลนด์ ต้องเผชิญกับพายุหิมะอย่างหนัก ขณะนี้คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจากภัยหนาวดังกล่าวแล้วกว่า 130 ราย เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมายอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 60 รายค่ะ ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายงานนะคะว่าในประเทศเซอร์เบียอุณหภูมิได้ลดต่ำลงอย่างมากแล้วก็มีหิมะตกอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ ส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตจากภัยหนาวและพายุหิมะแล้วอย่างน้อย 7 ราย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเซอร์เบียรายงานนะคะว่าเด็กและผู้ป่วยเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดที่จะเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตจากภัยหนาวค่ะ ด้านยูเครนนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยหนาวรุนแรงที่สุดมีผู้เสียชีวิตแล้ว 63 ราย ประชาชนในกรุงเคียฟนะคะได้เริ่มประสบภัยภาวะขาดแคลนอาหาร เนื่องจากหิมะที่ตกหนักตลอดเวลาทำให้รถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ทั้งนี้พื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดในยุโรปขณะนี้ก็ได้แก่รัสเซียและก็คาซัคสถาน โดยในซิบีเรียนะคะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่-40 องศาเซลเซียส ขณะที่กรุงอัสตานาเมืองหลวงของคาซัคสถาน อุณหภูมิต่ำสุดเหลือเพียง-52 องศาเซลเซียส ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เนื่องจากหิมะตกหนัก แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ค่ะ